เอ้ยนี่ไงวัยรุ่น เฮ้ยสงสัยอยากเจอวะ วัยรุ่นสงสัยอยากเจอกับดิมเชงวะเฮ้ย ไม่ตามครับผม ไว้ก่อนละกัน ถ้าเซียนมาใส่ได้นะครับกับคันนี้พร้อมเสิร์ฟทุกคนนะครับ เฮ้ย ใครวะด้านหน้าครับผมใครวะทุกคน วัยรุ่นหรือเปล่า จัดช่วงไหนเปล่าทุกคน
But I see your monster, and they're so brave and chasing. I see your monster, I see your pain. Tell me your problem.
โอเคนะฮะทุกคนวันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยนะครับ นายชัยของดีมีไว้โชว์นนท้ายนะครับผมEP นี้จะพาทุกคนมา run-in กันสักหน่อย พอดีเพิ่งทำเครื่องมาใหม่อะเป็น53ลังเดิม หัวฉีดค่อนข้างหนานะ ใส่ของอะไรไม่รู้ครับ เอาของเพื่อนใส่นะ ACC ก็ไม่รู้นะ run-in นี่คือการแบบว่า ขับเบาๆนะครับผมไม่เกิน100ประมาณนี้ให้เครื่องมัน ลงตัวกันครับผม ไม่ใช่ว่าจะซัดได้เลยนะ ถ้าประกอบมาใหม่ๆ ต้อง run-in กันสักหน่อยครับทุกคน ไปชิวๆก่อนละกัน วันนี้ฝนเพิ่งหยุดนะทุกคนเป็นบรรยากาศยามเย็นอีกเช่นเคย ส่วนมากจะถ่ายแต่ตอนเย็นนี่แหละ ถ่ายตอนเที่ยงมันร้อนฮะ จะถ่ายตอนเช้ามันก็ไม่ได้นะ ตื่นสาย อยากเจอวัยรุ่นทรงเชงว่ะเฮ้ย วันนี้มาขี่หาแบบ อยากเจออะครับ ถ้าเจอนี่อยากไปใส่สักประมาณ 2-3 เกียร์ไป เซียนอะครับ เบาๆนะฮะ เบิ้ลแรงไม่ได้ ต้องรอให้เครื่องมัน smooth กันก่อนอยู่ในช่วง run-in สักประมาณ100 โลไป สัก100 โลน่าจะพอดีนะทุกคน นี่เลยฮะหมู่บ้านนี้เลย ที่ว่า วันนั้นผมมาแข่งกับเขานะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอน่าจะ เขาน่าจะไม่ค่อยมีครับผม วัยรุ่นน่าจะไปทำงานกันหมด หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเลย บางคนน่าจะไม่มีนะ ดูครับผม ดูสภาพ พี่สาวคือ อย่างแจ่มอะครับ เอ้นี่ไงวัยรุ่น เฮ้ยสงสัยอยากเจอวะ เฮ้ยสงสัยอยากเจอกับดิงเชงวะเฮ้ย ไม่ตามครับผม ไว้ก่อนละกัน ถ้าเซียนมาใส่ได้นะครับกับคันนี้พร้อมเสิร์ฟทุกคนนะครับ เฮ้ย ใครวะด้านหน้าครับผมใครวะทุกคน วัยรุ่นหรือเปล่า จัดช่วงไหนเปล่าทุกคน ไม่ใส่ดีกว่าผมอยู่ในช่วงรันอินนะ เชื่อไว้ก่อนนะทุกคน ใส่แรงไม่ได้ <laughs> คันเร่งมันค่อนข้างที่จะค้างนะทุกคน แต่ว่ามันค้าง ถ้ารถลอยนี่ผมว่าคุมไม่อยู่แน่นอนครับผม ไปทางนี้แล้วกันครับ ปกติจะไปอีก ด้านขวามือนะวันนี้ไปซ้ายมือครับ ว่าจะทาแข่งสักหน่อยครับผมไม่เห็นมีเลยครับเมื่อกี้นะ ว่าจะใส่สักหน่อยอะครับ แบบเซียนนะครับรถทำมาใหม่อะอยากเดกทุกคนเลย แม่งจะแดกให้หมดเลยครับผม ว่าตรงไม่ค่อยสวยนะครับแถวนี้ กำลังซ่อมแซมอยู่ ซ่อมแซมเสร็จนี่แจ่มเลยครับ หมอบแม่ง ให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอ สัก150ไป150ไลค์นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยว EP หน้าจะพาทุกคนมาเทสกันครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงรันอินนะทุกคน เซียนมากครับตอนนี้อยากแบบว่าอยากออกตัวมากตอนนี้ อยากโชว์สเต็ปอะครับ ไม่อยากใส่นะครับ เดี๋ยวลูกเบรกก่อนกำหนดนะทุกคน เบาๆละกันฮะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคลิปนี้นะ เป็นกำลังใจครับ อันนี้เราอินไปแล้วนะรอบหนึ่ง ขี่รอบอำเภอครับวันนั้นเจอตำรวจด้วย ดีนะครับที่เขาไม่ตาม ถ้าตามนี่ผมว่าเกมแน่นอน วันนั้นน้ำมันครับผมน้ำมันใกล้หมดครับ แต่มันก็พอมีซอยให้หนีอยู่นะ ผมว่าไม่รอดแน่นอนครับถ้าโดนไล่นี่ รถค่อนข้างที่จะมันเป็นมาส่งเชงนะ ต้องวิ่งทางตรงครับผมถึงจะวิ่งสะดวก ถ้าเป็นเนินนี่มันจะแบบว่าถ้าขึ้นเนินนะมันจะสายฮะทุกคน ประมาณนั้น แถวนี้น่าจะฝนอยู่นะแต่ว่า ไม่ได้ตกแรงครับผม ดูจากถนนนะ ดูข้างๆครับ เป็นบิ๊กแบงนิดหน่อย ไม่เคยมีสาวเลยวะเฮ้ย ไปไหนกันหมดวะ ที่ออกมาก็นี่ก็อยากเห็นเป็นสาวเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เห็น เดี๋ยวเลี้ยวขวามือนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันเร่งค้างวะ เวลาผ่อนมันจะค้างอยู่เลยนะ ต้องขับให้ชินก่อนขับขี่ให้ชิน ถ้าใส่อย่างเดียวไม่ได้นะ ตายแน่ แถวๆนี้ก็พอมีนะ แบบว่าช่างเอามาเทส แถวๆนี้แหละ เป็นเส้นข้างหน้านะครับผม ในเส้นนี้แหละ เคยเห็นถ่ายอยู่นะถ่ายลงสตอรี่ เห็นช่างเขาเอามาเทสครับผมประมาณนั้น ไปแบบชิวๆละกัน ก็ได้แต่หวังนะครับผมว่าจะไม่เจอตำรวจนะ ถ้าเจอนี่ผมมาโคตรสวยอ่ะถ้าโดนไล่นะ รถไม่ได้ใส่บังลมด้วย ไว้จะให้ดูทรงก่อนนะเว้ย เดี๋ยวผมจอดให้ดูนะครับ กดไลค์ด้วยละกัน ก่อนไปดูทรงนะ อีกประมาณ 300-400 เมตรนะครับผมจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ของ อำเภอพระพลาชัยฮะทุกคน เป็นห้วยตะแบกครับ หรืออีกชื่อหนึ่งเป็นศรีสมบูรณ์ครับ มาได้นะ แต่ก่อนนี่ฮิตมากครับ ที่นี่นะ แล้ว อะไรด้านหน้าวะทุกคน โหควายครับต้องระวังนะ เป็นบรรยากาศช่วงเย็น มันอาจจะวิ่งมาตัดหน้าได้ เฮ้ยวัยรุ่นวะเฮ้ย ไปไหนกันวะ มองเราใหญ่เลยครับสงสัยอยากเจอ อยากเจอก็สกิดมาได้ครับผมผมพร้อมเสิร์ฟทุกคนแหละ จะดับอย่างเดียวเลยฮะ ที่นี่สาวค่อนข้างเยอะนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างฮิตอะครับ ที่นี่จะฮิต ตอนนั้นจะฮิต ตอนที่ว่าช่วงที่ เขื่อนอะไรวะเขื่อนห้วยระไส ยังไม่เกิดนะครับผม ฮิตมากครับแถวนี้ดูครับผม นี่นะ ให้ดูบรรยากาศ มาได้ฮะทุกคน เราผมได้เข้านะ มาร้านอินครับผม มาคนเดียวไม่รู้จะเข้าไปทำไม แถวนี้แหละแต่ก่อนนะครับผม สาวเยอะจริงถ้าเป็นคนบุรีรัมย์จะน่ารู้แถวเขตอำเภอพลับพลาชัยครับผม ที่เด็ดเลยฮะ นี่ครับผม ต้องเช็ครถเราก่อนนะครับผมเดี๋ยว วันก่อนนะ ที่ว่า แบบผมเหงาครับแล้วเอาคันนี้แหละมาขับเล่น แล้วมันเจอเนินครับ เป็นถนน เป็นแบบรอยต่อนะ แล้วท่อหลุดเลยครับผม ท่อกระโดดออกเลยครับ วันนั้นคือผมไม่ค่อยได้มา ถนนเส้นนี้นะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ช่วงหลังคือว่าช่วงหลังมันซับไม่ค่อยดีนะทุกคน โชค400-500แม่งแข็งจัดอะครับ น้องๆนี่มันเป็นรอยต่อแบบนี้แหละ เงินสนิทเลย ชุกกำลังนี่แข็งจัดเลยครับ แบบว่างบน้อยนะ ก็ใช้ไปก่อนครับผม งบเราไม่เยอะเหมือนคนอื่นเนาะ แค่ได้ส่งครับ อย่างเช่นคันนี้ อะไรมันไม่ได้หรูหราอะไรมากนะ แค่ทำให้มันเป็นทรงสวยๆหล่อๆเท่านั้นเอง เก็บเครื่องไม่ได้แรงอะไรมากนะ เดี๋ยว EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปมันเริ่มยาวเลยฮะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าละกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยละกัน รักทุกคน
I ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada. I'm sitting pretty impatient. I know you gotta put in the hours. I'ma make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always.